อ๋ออีกแล้วครับมาอีกแล้วนักล่าป่าใหญ่ เดี๋ยวมึงอันนี้รอบแรกบัตรแรกครับ
เมียน กูเมียน
ฮะ
เมียน
เมียนอยู่เจ้าบาทแรกเจอหรือว่าไปที่ไหน อุ้ยเห็นมันเด้งจี้บาทแรกเจอ อย่าบอกว่าออกนะยี่
โอ้ขาด
โอ้ไปเลยอ่ะ ว้า
ขึ้นมาแล้วมันไม่กลางจังมา เห็นหัวแล้วเนาะ
โอ้เห็นหัวไปแป้งตัวเดียวโอ้ขาดเหี้ย โอ้เกี่ยเหี้ย
มันกลางๆเนี่ยมันบ่เข่าลงมา ออกแล้วพอเด็ด
โอ้ แย่แย่แย่
บาทแรกมันก็น่าจะได้ลามนู่นดิ
มันไม่ใช่เป็นดังที่คิด
อย่างนี้นี่ลูกน้ำนี่
บดบกดอกผมพันอยู่ โอ้ย หวานแหยังไงเนี่ยโอ้ย
เคียงกันนั่นมึงกันละ
บ่เคียงดอก
เด้อ
โอ้ ทางไหน น้ำยังใสอยู่ ยิงมือนี่
เนี่ยเนาะหยุม ป่าจะเป็นบัวป่าแล้วมันหยุมไปเรื่อยเนาะ
มันหนึ่งทั้งอุยุอาญะอยู่เว้ย
มันอยู่นี่อยู่ใต้
วางดูสิ เผื่อมันจะมีอีก
ดึงกลางนี่ก็มาต่ำว่าอย่างเนาะจนเหี่ยวจะขึ้นมาแล้วเนาะ พากมึงไปรถมึงยังบ่เนาะ
ฮะ
แม่ง
แม่นอีกแล้ว เอา มาอีกแล้วครับ มันส่ง
จับจอบมึงจับมันที่ไข่ดิ
จะได้มาอีกแล้วมาอีกแล้วบัดนี้
ยากเลย
ฮะ
ยากยาก
ยากเลยสิ ของแท้แล้วครับของแท้
โอ้แหก็ดีอยู่สูงจัง
ของแท้ของแท้มาอีกแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอินหน้าเดียนใหญ่ ทิศทำเขาได้ป่ะเนี่ย พี่ปอ เงียบเนี่ย เยี่ย ว่ามันเงียบอ่ะ สองโอ้ยออกตัวนึง
เอ้าออกตัว
โอ้ยออกกูดิแม่ เฮ็ดยังดี
ปกติรู้เลย
โอ้ย
กูจะเอาขึ้นมาแล้วไหม
แย่เถอะวะออกกูดิแม่ อุ้ยพลาดไปสองกูดิแม่โอ้พลาดไปหนึ่งกูดิแม่
กูไปสองครั้งไหม กูจะรู้เลย
โอ้ยมันย้อนแตกต่างอยู่เนาะทั้งเตะแม่งนึงแม่
มันบ่เข้าเนาะ
แย่เถอะวะ โอ้พี่ไม่อ้วนหรอวะ อ้วนพูด
กูก็ว่ามันเรียบร้อยแล้วกูดึงตัวนี้ขึ้นแล้วมันอยู่ใต้อยู่เนาะตัวนึงแม่
มันนั่นละตัวนึงมันย้อนแตกต่างว่ามันเห็นแล้วแต่เดี๋ยวกำลังจะท่วงว่าสองตัว
กูก็เห็นแล้วสองนะแต่มันมาขึ้นมาแล้วกันเนาะ
โอ้อ่อนอ่อน มัน ไม่ไป
มันเริ่มจะมีหมังแล้ว
มาแล้วหนึ่งตัวครับมาแล้วหนึ่งตัว
อีหัง
แล้วครับ หนาเงี้ยมาแล้ว ถือสองนะครับวันหนึ่งหันถือสองแต่ว่า ได้มาบิ่งอยู่ ปากแป้งหน่อยตัวนึง
ผมยังมันดึงสองครั้งเหรอเนี่ย อีกเดียวเว้ย เนี่ยก็ได้ จะมาหญิงหญิงไม่ใช่
ไอ้กูไหนมาตอกหลักมีไว้ยังไง
เขียน
หลักแส้ดัง
อยู่จอม ผมอีกมันเขาพุ่น นั่นมันปั้นเขาพุ่น ยังไปต่ำ เอาวางวางเงี้ย เขา บดซื้อกันอยู่
ตั้งจอมบ่ นี่ เอาวางนี่ นี่ยงกิโลก็หลุม นี่อย่างนี้
จอมก็มันไปอยู่
มันเห็นเตี๋ย
ปัดปัดอยู่
เขาในอยู่บัดนี้ แต่ว่ามันเขาในอยู่ มิดจี มิด โอ้ มึงนึงแกเรียนแบบสบายใจเด้อ มีน้ำกวน ไปแปง มาไปแปงก็มาปะ อึบ ใบไผ่หล่น ลมแห้งใบไผ่ไหลหรอก แกนอยู่นี่ ตอนนี้
ไหน ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไปนู่น เปลี่ยนปิด มันจะติดไฟ ไฟอยู่ใต้
เขาในอยู่วะบัดนี้
แย่
พอ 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 พอ
มีปลายนึงอยู่ใต้ มันมีแต่ปลายถึง อยู่แล้ว อยู่แล้ว เนียนหรอก วันเนียน
แม่นบ่
จอมยังอยู่เนาะบ่ตัว
จอบแต่ถึงมาตัวอยู่นี่ห้ากว่ากันเนี่ย
ถ้าต่ำจอมไม่ใช่ อยู่บ้านป่าครับดิ
อ๋อ ขึ้นมันได้มึงดิ มันยังไง
มีด
ไม่ว่ามีดไหมล่ะ ก็ต่ำจอมย่างดีเพื่อน
ก็ทกจอมยังอยู่เนาะ ไหวเงี้ยน่ะ
ไปอยู่วะ
นี่แท้
ว้าย มีดลิงเธอเนี่ย
โอ้ยบาทนี่ได้แกมาคือกูมูเนี่ย
ว่าต่ำจอม นั่นพุ่น
นี่บาทนี่ละป่าต่ำคือกูมู เนี่ย
ฮะ ยังยุนวะ
ไหวไว้
งั้นกันแมน แมนก็ขึ้นมันได้
ป่าอยู่
แมนก็ขึ้นมันได้
โอ้ย
โอ้โหบาตัก บาตัก บาตัก โอ้แบงก็มีบาตักก็มีมาเลยเนี่ย โอ้
ต่ำอยู่
โอ้ปลาตักมาที่นี่ก่อน ซุ่มหลุ่นว่องๆเร็วๆตัวเนี่ย ใส่เนี่ยก็อยู่ประมาณ3หรอก3 4หรอกวะ รอดด่างเจ้าวัดละเนี่ย
ด่างมันบ่ซูนหรอเนี่ยมันตดใส่เลยเหรอ ต้องประกวดลองมัน
มาอีกรอบ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
อีกนี่เนาะ ดีกว่ามัน เอาไม่ลงมาก่อน
ห้องดอกวะนี่ พอดี
มันย่านดังสิมันขึ้นลงไปว่ามาซูนจากเทียเถอะ นิดแม่นตัวนี้ไหม
เงี้ยก็
ดังห้างบ่มากำรอดให้เบิ่งเลย
อย่างว่ามันย่านด่างปวดพร้อมลงไปไกลแล้วมันบ่ขึ้นมาติ
น้ำมันใสแล้วน้ำหัวนี่
น้ำมันใส เดี๋ยวมึงห้าวขึ้นมาซะเลยท่านนึงก็เห็นหัวหรอแม่ บอกลุง ใส่อยู่
นุ่มเลย
มันจะได้เบิ่งมันตัว
หัวเลี้ย ดิลุ่นนี่ บาทสองก็ได้ตัวเดียวด้วย จุ่มเลย
โอ้ถึงนั่นนี่เป็น
แม่นี่ไป
โอ้ต่ำก็ต่ำ
ฮะ แม่นี่เด้อ อ๋ออันแม่นกับแม่น อ้าวนี่
ไปเงี้ย
เออแม่นแม่นแม่นก็เอามัน เอามันได้
มีไปเลย
เดี๋ยวว่ามีดมา
มีตัว
ยังบ่ วันบ่ยัง
คือบ่แม่นไม่
โอ้ย หมดเลย
นอกไป ขึ้นอยู่คือจะหอดเจียม ไหนก็เด็ก
เบี้ย
นั่งสิ
มันอยู่ของนี้ดิ
โอ้นั่นมันไหลเขาเลยติ
โอ้เหี่ยหัวตัวออก
เจ้
เออย่อยรถตรงนึง
ที่พกคือฟังบีกันเลย เติมน้ำมาได้บ่
บ่แน่ว่าลูกพี่ อาจจะแม่นวะเอาดิ
กูว่าป่าซะเลย
แม่นละแม่นน่ะเพราะว่ามันยุบผมข้างหนึงอยู่หนึงหั่น เห็นบ่
เรือได้ของยิน
เห็นบ่ อ๋อ ว่าบ่แม่น ยังคือสิว่าเงียบแท้ ฮะ
เทพมาป่า
เห็นบ่ เอา มันก็ยุบ
มันจอดยังดี
มันก็ยุบข้างผมพร้อมเด้ล่ะ ยกมือผมพร้อมอยู่ ไม่ติดตรงนี้ยกมา โอ้
ตื่นเหี้ยวขึ้นมาจะโดนตื่นเหี้ยว
โอ้ยขึ้นเหี้ยวนี่ละคุณเพิ่งขึ้นเหี้ยวทั้งไตอยู่นี่ขึ้นมา เจ้าก็ติ่งเลี้ยวหนึ่งเด้ โอ้ขาออกขานี่คือ จุดจัดตัวลมเลยเด้เนี่ย
มันบอลกูมัน
พอดีกับลงมา
กินหรอ
เออ กายพอดี มา โอ้ ส่งกับไพ่ขึ้นไพ่ลงนี่แม่ โอ้ลูกพี่
อิหยัง
ปากปลา
เย่
ขึ้นมาเฉียวๆ
เย่ มันจะขึ้นหายใจเด่นเนาะ
เออคือขึ้นควายแท้ ไหมเอาบ่
จังหวะเดียว แม่นสิ
เอาแม่นปากปลาน้องนึงแม่บวบขึ้นมาจังซี่แม่
มันแม่นบ่ เป็นตำจอมเลย
ฮะ
ตำจอมอยู่ด้วยตัวนั้น ฟังหน่อยตัวได้กูเลย
อ๋อผมเห็นว่าโตแม่มึงนึงแม่ ก็ใช่ผมว่างเนี่ยเนาะ
ขึ้นหายใจสิ
มันวุบขึ้นมาจังซี่ค่อยๆอย่างเดียว
คือมีเถอะ
เห็นบ่
มีแท้
เดี๋ยว มันก็ต่ำแหอยู่แม่นเด้อ
ต่ำอยู่ เนี่ย
อ๋อมันอยู่สูงแถวปากเนาะ
วันนี้มันบ่ต่ำ ว่าเมื่อใดก็จะลุกลอกแต่กูห้าวฟรีอยู่นี่ที
ไปฮะ
ไม่แม่น
โอ้ย คือสิว่าบ่
กูก็ว่าป่าต่ำ
อี ใส่นี่ไปเนี่ย
ไปดอกคือหมุนไปแม่น
ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้เนาะ นี่ของเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับปลา บางปลาตักเฮาได้ตัวนึง ใส่ในกระสังไว้ครับปลาตักหน่อย <laughs> ใส่อยู่ประมาณจาก3 โล 4 โลนะครับ ปลาตักหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งก็ผมเด้อครับลามไว้อยู่ข้างใน เดี๋ยวเอาขึ้นในเมืองครับ ทั่วเลยอะนานดิ หัวเห็นแล้ว
เงียบ
หมุนเข้าไปอีกดีด้วยนี่นานดิ
ปากฉีกมันด้วย
นะครับอีกตัวหนึ่งครับผลงานของเฮามื้อนี้ครับ มาคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสิได้สร้างคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ